ค่ะ และนี่นะคะเป็นโรงแรมที่เราไปพักกันนะคะ The Castello Resort นะคะ กับ สอง วัน หนึ่ง คืนสำหรับที่นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆก็จะดูเป็นสวนไม้ร่มรื่นนะคะ อันนี้เป็นภายนอกข้างหน้าเลย ก็จะเป็นสวนมีพ็อปให้ถ่ายรูป เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็จะเป็นพ็อป พ็อปให้ถ่ายรูปก็เหมือนเป็นอ่างสมัยก่อน ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ก็การตกแต่งเหมือนแบบสไตล์โรงยุโรปหรือเปล่า อันนี้เป็นบ้านกระต่ายนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกัน บ้านกระต่าย มีกระต่ายจริงๆนะคะ มีกระต่ายอยู่ข้างในด้วย อ่า นั่นไง เจ้ากระต่ายน้อยนอนอยู่ข้างใน <laughs> น่ารักเชียว แต่เขาไม่ให้เข้าไปดูนะคะ อันนี้เรายืนอยู่ตรงประตูแล้วก็ซูมเข้าไปข้างในให้เห็น ถัดมาอีกหน่อยก็จะเป็นอ่าง อุ๊ย เจ้ากระต่ายอีกตัว <laughs> เป็นบ่อน้ำของเขา แล้วข้างในก็จะเป็นโต๊ะอาหารทานข้าว และนี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้านะคะ สำหรับสองที่ เราอยู่กันที่นี่นะคะ สองวันหนึ่งคืน กับราคา หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบสอง บาท จองผ่าน booking dot com นะคะ เราจองล่วงหน้าไปหนึ่งวัน ก็สำหรับทริปเกาะล้านของเรา คือพอเรามาถึงนะคะ ที่นี่จะใกล้ใกล้หาดหน้าบ้าน ใกล้หะ เขาเรียกว่าอะไร ท่าเรือหน้าบ้านกับท่าเรือตะแหวน คือสองที่เนี้ย โรงแรมอะอยู่ระหว่าง ระหว่างกึ่งกลางเลยอะ ไปทางไหนก็ใกล้เหมือนกัน ก็เจอเหมือนกัน คือเราจะไปลงหน้าหาดไหนก็ได้อะค่ะ บอกให้เขามารับค่ะ แล้วในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องพักที่เราจองไว้นะคะ ห้องพักก็จะดูเป็นสไตล์ง่ายๆนะคะ ขนาด ยี่สิบ น่าจะ ยี่สิบ ตารางเมตรได้ ราวตากผ้าจะเป็นแบบเปลือย เขาจะไม่มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ เนื่องจากอาจจะประหยัดพื้นที่นะคะ ก็จะเป็นราว ราวแขวนผ้ากับไม้แขวน แล้วก็จะมีไดร์เป่าผมให้ แล้วก็เตียงนอน น่าจะขนาด ห้า ฟุตนะคะ ทีวีน่าจะ สี่สิบสอง นิ้ว แล้วด้านหลังนะคะก็จะเป็นระเบียงออกไปสูบบุหรี่ได้ เขาไม่ให้สูบบุหรี่ในห้องนะคะ อันนี้ก็น่าจะทุกที่เลยที่ไม่ให้สูบบุหรี่ในห้อง ก็จะมีระเบียงอยู่ข้างนอก ให้เราไปนั่งสูบบุหรี่ได้เนาะ สำหรับคุณผู้ชาย หรือว่าคุณผู้หญิงก็ได้ที่สูบบุหรี่ อ่า ถัดมานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำเขาก็จะมีสบู่ เครื่องทำน้ำอุ่น มีสบู่ มีแชมพูให้ ก็ทั่วๆไปไม่มีอะไรมาก ไม่ถึงขนาดแบบมีอ่างอาบน้ำเนาะ เพราะว่า เพราะว่าที่นี่ก็ราคา หนึ่งพันสองร้อย ก็ไม่ถึงกับแพงมาก ก็จะได้อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครสนใจก็มาพักได้นะคะ Castello Resort ที่เกาะล้านค่ะ